เข้มเห็นใจมุกดาเจอดราม่าคว่ำเรือจิ้นจนทัวร์ลง หลังก่อนหน้านี้นางเอกคู่จิ้นอย่างมุกดา ผจญดราม่าทัวร์ลงหลังให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุยๆอยู่ แล้วโดนแฟนๆตัดพ้อต่อว่าอย่างหนัก ทั้งบอกว่าเธอควรจะพูดให้ชัดเจนว่าคนคุยคือใคร และก่อนหน้านี้มุกดาเคยให้สัมภาษณ์ว่าโสด แต่ทำไมอยู่ๆก็มาบอกว่ามีคนคุย เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มเข้มหัสวีร์บอกว่าเห็นอกเห็นใจฝ่ายหญิงและวอนแฟนคลับเปิดใจและอย่าไปต่อว่ามุกดาเลย ไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ไม่อยากให้มีคนไปรุมด่าเขา ซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มุกเป็นคนสวย น่ารัก มีเสน่ห์ ทั้งยังเก่ง และเป็นคนดีจึงไม่แปลกใจที่หลายๆคนจะให้ความสนใจ อยากจีบ อยากให้มองกว้างๆว่าเขาสามารถมีเพื่อนได้เยอะมากๆ อยู่ในช่องของเราก็ดี อยู่ต่างช่องก็ดี เพื่อนเขาเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย การที่เขาบอกว่ากำลังคุยๆอยู่ ไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะกำลังจีบกับใครอยู่ เขาอาจจะเป็นเพื่อนพูดคุยกันให้คำแนะนำปรึกษากันเหมือนที่เราก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของการงาน ผมเชื่อว่าทุกคนยังเข้าใจทั้งในบ้านของเข้ม บ้านมุกและบ้านเข้มมุก ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ตั้งแต่แรกๆ ทุกคนเข้ามารักเราในเหตุผลงาน แล้วกระแสก็ตามมา ทุกคนก็เริ่มลุ้นขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วฐานหลักๆของเราคือทุกคนมาจากละครโซ่เวรี ผมเลยมั่นใจว่าทุกคนยังพร้อมที่จะเชียร์เรา เข้าใจเราทั้งสองคนกับมุกดูแลกันเหมือนเดิม เพราะต้องเจอกันอีกระยะยาวมากๆ ในเรื่องของการทำงานดูแลกันเป็นปกติ มีอะไรที่สามารถช่วยได้เราก็ช่วย ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้จะดีขึ้น จริงๆประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเลยครับ มุกก็คงเข้าใจและทุกคนจะเข้าใจ